สวัสดีครับเพื่อนๆ นี่ครับ ตอนนี้ก็เอารถตู้ มาที่เล้าเป็ดแล้วนะครับ นี่ครับ เข้ามาจอดแล้วนะครับ เอาออกมาแล้วทำแอร์ทำเครื่องเสียงแล้วนะครับ นี่ครับ ทีมงานกรุบกรุบแอดกรุบกรุบแปดแปดนะครับ แอดกรุบกรุบแปดแปด นะครับ ขอต้อนรับสมาชิกเก่ากลับคืนสู่เล้าเป็ดนะครับ เปลี่ยนสติกเกอร์หน่อยครับ สวยงาม ขอต้อนรับ เข้าสู่ เล้าเป็ดนะครับ โอเคครับ แอร์ยี่สิบห้า เครื่องเสียง เครื่องเสียงก็ โอเคครับ เดี๋ยวเปิดให้ฟัง นี่ครับ เครื่องเสียง คราวนี้อัดไม่ได้ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะต้องทำการล้างเองนะครับ เช็ดเองครับ อ่า อ่า อันนี้ใบงาน ครับ ต้อนรับสมาชิกเก่ากลับคืนสู่เล้าเป็ดนะครับ ทีมงาน กรุบกรุบครับ กรุบกรุบแปดแปดแปด ครับ ขอบคุณครับผม